เปรียบด้วยแม่น้ำอจิรวดี วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดีมีน้ำเต็มเสมอฝั่ง นกกาดื่มกินได้ ชายคนหนึ่งต้องการจะข้ามฝั่ง แสวงหาฝั่ง ไปถึงฝั่ง ประสงค์จะข้าม เขายืนอยู่ ที่ฝั่งนี้ตะโกนเรียกฝั่งโน้นว่า ฝั่งโน้นจงเลื่อนมาฝั่งนี้ ฝั่งโน้นจงเลื่อนมาฝั่งนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เพราะเหตุที่ชายผู้นั้นร้องเรียกอ้อนวอน ปรารถนา หรือสรรเสริญ ฝั่งโน้นของแม่น้ำอจิรวดีจะเลื่อนมายังฝั่งนี้ได้ไหม เขาทูลตอบว่าไม่ได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่างนั้นเหมือนกัน วาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทละธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์ กลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพราหมณ์มาประพฤติ กล่าวอย่างนี้ว่า พวกเราร้องเรียกพระอินทร์ ร้องเรียกพระจันทร์ ร้องเรียกพระพิรุณ ร้องเรียกพระอิสาน ร้องเรียกพระประชาบดี ร้องเรียกพระพรหม ร้องเรียกพระมหิต วาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทเหล่านั้น ละธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์ กลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพราหมณ์มาประพฤติ หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหม เพราะการเรียกร้องการอ้อนวอน การปรารถนา หรือการสรรเสริญ นั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดีมีน้ำเต็มเสมอฝั่ง นกกาดื่มกินได้ ชายคนหนึ่งต้องการข้ามไปฝั่งโน้น แต่กลับเอาเชือกเหนียว มัดแขนไพล่หลัง แน่นหนาอยู่ฝั่งนี้ วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ชายคนนั้นจะข้ามแม่น้ำอจิรวดีได้ไหม เขาทูลตอบว่าไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่างนั้นเหมือนการวาเสฏฐะ กามคุณห้าต่อไปนี้ ในวินัยของพระอริยะเรียกว่าคือคาบ้าง เครื่องจองจำบ้าง กามคุณห้าอะไรบ้าง คือรูปที่พึงรู้แจ้งด้วยตา อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด เสียงที่พึงรู้แจ้งด้วยหู อันน่าปรารถนารักใคร่พอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด กลิ่นที่พึงรู้แจ้งด้วยจมูก อันน่าปรารถนาน่าใคร่พอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด รสที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้น อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่ พอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งด้วยกาย อันน่าปรารถนารักใคร่พอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด ว่าเศรษฐะ พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศผู้กำหนัด สยบหมกมุ่นมองไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาที่จะสลัดออก บริโภคกามคุณห้าอย่างนี้อยู่ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศละธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์ กลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพราหมณ์มา ประพฤติ กำหนัด สยบ หมกมุ่น มองไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาที่จะสลัดออก บริโภคกามคุณห้าอยู่ ติดตรวนคือกาม หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ว่าเศรษฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดี มีน้ำเต็มเสมอฝั่ง นกกาดื่มกินได้ ชายคนหนึ่งต้องการข้ามไปฝั่งโน้น แต่กลับนอนคุมโปงอยู่ฝั่งนี้ วาเศรษฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ชายคนนั้นข้ามแม่น้ำอจิรวดีได้ไหม เขาทูลตอบว่าไม่ได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่างนั้นเหมือนกันวาเสฏฐะ นิวรณ์ห้าต่อไปนี้ ในวินัยของพระอริยะเรียกว่าเครื่องหน่วงเหนี่ยวบ้าง เครื่องกางกั้นบ้าง เครื่องรัดรึงบ้าง เครื่องตรึงตราบ้าง นิวรณ์ห้าอะไรบ้าง คือกามฉันทะ พยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉา ว่าเศรษฐะ นิวรณ์ห้าเหล่านี้ ในวินัยของพระอริยะเรียกว่า เครื่องหน่วงเหนี่ยวบ้าง เครื่องกางกั้นบ้าง เครื่องรัดรึงบ้าง เครื่องตราตรึงบ้าง ว่าเศรษฐะ พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทถูกนิวรณ์ห้าเหล่านี้แลหน่วงเหนี่ยว กางกั้น รัดรึง ตรึงเอาไว้แล้ว การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทละธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์ กลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพราหมณ์มาประพฤติ ถูกนิวรณ์ห้าหน่วงเหนี่ยว กางกั้น รัดรึงตรึงเอาไว้ หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ เรื่องที่ตรัสเทียบเคียงระหว่างพรหมกับพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคถามว่า ว่าเศรษฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร เธอเคยได้ยินพราหมณ์ผู้แก่เฒ่าผู้เป็นอาจารย์ และปาจารย์กล่าวว่าอย่างไร พรหมมีเครื่องเกาะเกี่ยว หรือไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว เขาทูลตอบว่า ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พรหมคิดจองเวรหรือไม่คิดจองเวร เขาทูลตอบว่าไม่คิดจองเวรท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พรหมคิดเบียดเบียนหรือไม่คิดเบียดเบียน เขาทูลตอบว่าไม่คิดเบียดเบียนท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พรหมมีจิตเศร้าหมองหรือไม่มีจิตเศร้าหมอง เขาทูลตอบว่ามีจิตไม่เศร้าหมอง ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พรหมบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ เขาทูลตอบว่า บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทมีเครื่องเกาะเกี่ยวหรือไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว เขาทูลตอบว่ามีเครื่องเกาะเกี่ยวท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พราหมณ์คิดจองเวรหรือไม่คิดจองเวร เขาทูลตอบว่าคิดจองเวรท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พราหมณ์คิดเบียดเบียนหรือไม่คิดเบียดเบียน เขาทูลตอบว่าคิดเบียดเบียนท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พราหมณ์มีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมอง เขาทูลตอบว่ามีจิตเศร้าหมองท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พราหมณ์บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ เขาทูลตอบว่า บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า วาเสฏฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทยังมีเครื่องเกาะเกี่ยว แต่พรหมไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว ดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท ที่ยังมีเครื่องเกาะเกี่ยวกับพรหมไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ถูกละวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทเหล่านั้น ซึ่งยังมีเครื่องเกาะเกี่ยว หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหม ผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวนั้นมิใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ ว่าเศรษฐพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทยังคิดจองเวร แต่พรหมไม่คิดจองเวร ดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่ยังคิดจองเวร กับพรหมผู้ไม่คิดจองเวรได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทยังคิดเบียดเบียน แต่พรหมไม่คิดเบียดเบียน ดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทที่ยังคิดเบียดเบียนกับพรหมผู้ไม่คิดเบียดเบียนได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทยังมีจิตเศร้าหมอง แต่พรหมมีจิตไม่เศร้าหมอง ดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท ที่ยังมีจิตเศร้าหมองกับพรหมผู้มีจิตเศร้าหมองได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพทยังบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ แต่พรหมบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ ดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ ผู้ได้ไตรเพทที่บังคับจิต ให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ กับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพท ที่ยังบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ ว่าเศรษฐะ พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้น จมลงแล้ว ก็ยังจมอยู่ต่อไป ในโลกนี้ เมื่อจมแล้วก็ถึงความย่อยยับ แต่ก็ยังเข้าใจว่าตนข้ามไปได้ง่าย ดังนั้นเราจึงเรียกไตรเพศพราหมณ์ ผู้ได้ไตรเพศว่า ป่าใหญ่คือไตรเพศบ้าง ดงกันดารคือไตรเพศบ้าง ความพินาศคือไตรเพศบ้าง เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ว่าเศรษฐามนพกราบทูลว่า ท่านพระโคดม ข้าพระองค์ได้ฟังมาว่า พระสมณโคดมทรงทราบทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหม พระผู้มีพระภาคตรัสย้อนถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร หมู่บ้านมนสากะตะ อยู่ใกล้แค่นี้ ไม่ไกลไปจากนี้ใช่ไหม เขาทูลตอบว่าเป็นเช่นนั้นท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร คนที่เติบโตมาในหมู่บ้านมนสากะตะนี้ เมื่อถูกถามถึงทางไปหมู่บ้านมนสากะตะ ที่เขาเพิ่งจะออกมา มีหรือที่เขาจะชักช้าหรือรีรออยู่ เขาทูลตอบว่าไม่ชักช้าหรือรีรอเลย ท่านพระโคดม เพราะเขาเติบโตมาในหมู่บ้านมนสากะตะ จึงรู้หนทางในหมู่บ้านได้เป็นอย่างดี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า วาเสฏฐะ ผู้ที่เติบโตมาในหมู่บ้านมนสากะตะ ถูกถามถึงทางไปหมู่บ้านนั้น ก็ยังอาจจะชักช้าหรือรีรออยู่บ้าง แต่ ตถาคตถูกถามถึงพรหมโลก หรือข้อปฏิบัติที่พึงพาไป พรหมโลก จะไม่ชักช้าหรือรีรอเลย เพราะเรารู้จักพรหมโลกและข้อปฏิบัติที่พาไปพรหมโลก อีกทั้งรู้ว่าพรหมปฏิบัติอย่างไร จึงได้เข้าถึงพรหมโลก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ว่าเศรษฐมานพกราบทูลว่า ท่านพระโคดม ข้าพระองค์ได้ฟังมาว่า พระสมณโคดมทรงแสดงทางไป เพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหม ข้าพระองค์ขอวโรกาส ขอท่านพระโคดมโปรดแสดงทาง ไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหม โปรดอนุเคราะห์ชุมชนพราหมณ์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า วาเสฏฐะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟัง จงตั้งใจให้ดี เราจะกล่าว เขาทูลรับสนองพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ทรงแสดงทางไปพรหมโลก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า วาเสฏฐะ ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แล เมื่อภิกษุนั้นพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้า ที่ตนละได้แล้วย่อมเกิดความเบิกบานใจ เมื่อเบิกบานใจก็ย่อมเกิดปีติ เมื่อใจมีปีติกายย่อมสงบ เธอมีกายสงบย่อมได้รับความสุข เมื่อมีความสุขจิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุนั้นมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกสถานที่ ด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ว่าเศรษฐะกรรมที่ทำพอประมาณในเมตตาเจโตวิมุตติ ที่บุคคลอบรมแล้ว อย่างนี้จะไม่เหลืออยู่ในรูปาวจร และอรูปาวจร เปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้แข็งแรง พึงให้ผู้อื่นได้ยินตลอดทั้งสี่ทิศได้โดยไม่ยาก วาเสฏฐะนี้แลเป็นทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหม ยังมีอีกวาเสฏฐะ ภิกษุมีกรุณาจิต มีมุทิตาจิต มีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียงแผ่ไปตลอดทั่วโลกทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกสถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขตไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ว่าเศรษฐะกรรมที่ทำพอประมาณในอุเบกขาเจโตวิมุตติที่บุคคลอบรมแล้วอย่างนี้ จะไม่เหลืออยู่ในรูปาวจรและอรูปาวจร เปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้แข็งแรง พึงให้ผู้อื่นได้ยินตลอดสี่ทิศได้โดยไม่ยาก ว่าเศรษฐะนี้แลเป็นทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ภิกษุผู้ปกติอยู่อย่างนี้จะมีเครื่องเกาะเกี่ยวหรือไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว เขาทูลตอบว่า ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า คิดจองเวรหรือไม่คิดจองเวร เขาทูลตอบว่าไม่คิดจองเวร ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า คิดเบียดเบียนหรือไม่คิดเบียดเบียน เขาทูลตอบว่าไม่คิดเบียดเบียน ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า มีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมอง เขาทูลตอบว่า มีจิตไม่เศร้าหมอง ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ เขาทูลตอบว่าบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า ภิกษุไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว พรหมก็ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว ดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว กับพรหมผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวได้ไหม เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเสฏฐะ การที่ภิกษุ นั้นผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหม ผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว นั่นเป็นฐานะที่เป็นไปได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสฏฐะ ภิกษุไม่คิดจองเวร พรหมก็ไม่คิดจองเวร ดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้ไม่คิดจองเวรกับพรหมผู้ไม่คิดจองเวรได้ไหม เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุไม่คิดเบียดเบียน พรหมไม่คิดเบียดเบียน ดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุ ผู้ไม่คิดเบียดเบียน กับพรหมผู้ไม่คิดเบียดเบียนได้ไหม เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุมีจิตไม่เศร้าหมอง พรหมมีจิตไม่เศร้าหมอง ดังนั้น จะเปรียบเทียบภิกษุผู้มีจิตไม่เศร้าหมอง กับพรหมผู้มีจิตไม่เศร้าหมองได้ไหม เขาทูลตอบว่า เปรียบเทียบกันได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ พรหมก็บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ ดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุ ผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ กับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ ได้ไหม เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสฏฐะ การที่ภิกษุนั้นผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้นั้นเป็นฐานะที่เป็นไปได้ มานพทั้งสองประกาศตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ว่าเศรษฐมานพกับภารทวาชมานพ ได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดม ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์ทั้งสองนี้ ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดม จงทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต เตวิชสูตรที่13จบ ศีลขันธวรรคจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. พรหมชาลสูตร 2. สามัญญผลสูตร 3. อัมพัฏฐสูตร 4. โสน ทันทสูตร 5. กุตทันตสูตร 6. มหาลิสูตร 7. ชาลิยสูตร 8. มหาสีหนาสูตร 9. โปตถปาทสูตร 10. สุภสูตร 11. เกวัตสูตร 12. โลหิตสูตร 13. เตวิชสูตร ศีลขันธวรรคจบบริบูรณ์